มีอย่างมาให้ เอฟ ซี ฝากอย่างมาให้เอา
เอ้ย
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อแต่เด้อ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  สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะจ๊ะ พี่น้องคะ หลังจากที่นิลุยไปล่ำลองเมื่อกี้ เอฟ ซี ให้มาลัยมาเยอะมากนะคะ วันนี้นะคะเราเช่นเคย เราก็จะเอามาลัยไปให้คุณแม่ต้อมมีจากพี่เจนพี่กุ้ง แล้วก็ เอฟ ซี จากหน้าเวทีก็มีนะคะ มีจากแม่อั๋นบ้านฮักน้องแคมปัส จากใครอีกเนี่ย จากแม่แพท บ้านฮักน้องแคมปัสนะคะ โอ้ยเฮียเฮียเฮียอันนี้ก็จะจะเป็นของพี่เปา จากพี่เปานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็มีมาลัยหน้าเวทีจาก อ่า ทีมสายจวด พี่หมวย พี่ดาว พี่ขวัญ ก็หลายคนนะคะ แม่เจี๊ยบ แม่บ้านฮักน้ำตาลอะไรที่ให้มาลัยมา แล้วก็มีมาลัยหน้าเวทีทุกๆท่านขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่รองเขาจะเอามาไล่ใส่หนีไปให้คุณยายเนี่ย ให้ก่อนวันแม่ไม่เป็นไรหรอก ของขวัญให้มาทุกรอบมาย่ำใดก็ให้ทุกรอบ
ไปไสล่ะ
ยาย ยายแค่แหงมานี่หิวน้ำกินน้ำถามกัน
ยายซักผ้ากันซักผ้าอยู่เบิดมื้อ
มีอย่างมาให้ เอฟ ซี ฝากอย่างมาให้
มา
ใช่
จักสิย้านเฮ็ดหยัง
เป็นตาหยานเนาะ
ใช่อย่ามาใกล้นี่ล่ะขิงขากเหรอเอา
เอ้ย
ต้นจิ๋วเอ็นยัง
ดีเนาะ
เอามาไล่มาฝาก
พี่ได้มาไล่เด้อ
เด้อใจ
แม่อันบ้านฮักแคมปัส
เออ
มีแม่กุ้ง มีพี่เจน พี่เปา แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคน
เออ
เอานี่มีอย่างแน่อยู่ในนี่ เอา เอาออกมาเพิ่นเบิ่ง
เป่าพี่เป่าบ่ พี่เจนสีประแดกขวด
สิว่าแดกคอคอ
แม่กุ้ง รับรางวัล
ต้องสีไฟนะ
ดีหลาย
เอามาไล่โอ้ยควันเอา ไปล่ำควันสิได้มาไล่นี่ลุยกับเต้นให้เพิ่นเบิ่งเด้
โอ้ย ติเต้นทำอะไร
เอาลองเพลงคนสักก่อนตอนจะแห่เอาลองเพลงสักก่อน
ดอกแค่ ว่าแค่
ช่วยหากินช่วยหากิน
เต้นน้ำหน่อย
ดอกแค่ที่อายบอก เต้นมาเป็น
ๆเอา
ว่าละ
เอาอีกจังสิได้มาไล่นี่มันซ้อนสิได้เด้อนี่ลุยเต้นบักโดนนึง
อ่า
เอ้ยที่บอลมัน
เต้นผ้าเต้น
เอ้ยที่บอลมัน
เอาเต้นเรือมาซะ
แน่ เต้นมาเป็นพี่น้องเอ้ยมาเคยแต่ตะตบมือก็ยังบ่ถืออยู่
เอาฟ้อนก็ได้ฟ้อน
เอาฟันยังสิฟันยังไง
ดีใจเห็นจังไหนสัน
เฮ้ยก็ดีใจ
ดอกแค่ได้ซ้ำนั่นเด้
ดอกแค่
บ่ได้เด้อนี่
อย่างน้อบานบ่เคยร้องเพลงจ้า เสียแตะพัก
ดอกเพลงอย่างนอกบาน
นุ่มหน้าเขานุ่มหน้าเขาไอ้นี่พอมา
หนุ่มนาข้าวสามัคคีเอิ้นอยากร้องอยู่เพลงนี้
เอออ่า
ว้า
เอายังเลยมาร้องแน่มามา พอสิแบ่งตัวล่ะ เดี๋ยวว่ามาก็ว่าแบ่งเด้อ มาก็สิแบ่ง
ต้องหาผัวแหละพี่น้อง
นานสิร้องอยู่อันเพลงนั้นมักอยู่
บุญนา
เอาอยากร้องอยู่เพลงนั้น
เอาดอกแค่มันได้แล้วกัน
เอามันได้ซ้ำนั่นเนาะ
เอาขึ้นมาดอกแค่
ดอกแค่ที่อายบอกแค่ ดอกแค่ที่อายบอกแค่ ยังหวานเนื้อต่อไป
ไอ้ยังลองว่างได้สัน
มันบ่หัวจักเนาะ ก็ได้ซ้ำนี่
ดอกแค่ว่าลวกยัง
ดอกแค่ว่าหนึ่งใส่ปลา กินกับแก้วเหนียวและแก้วบอง
คุณนะ
เอาเข้ากับพี่แก้วเหนียวกับแก้วบองเนาะ เอาขายแก้วไปนำแล้ว
เอามาไล่จากพี่น้อง เอฟ ซี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ได้บุญได้หลาย
ได้หลายแต่เนาะบานเนาะ
อุ้ย พี่เบา
อ่ะเด้อดังเด้อคนเบิ่งสักก่อนจะได้อ่ะ
เอ๋อที่จังไหนบ้าง
อันเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึงตึงนะเออ เอาก่อนจะเป็นบูเด้อรักเดือจะเป็นบูตึงตึงเด้อ
เออ
เอามาไล่เอามาไล่ไปสักกัน
เออบังไว้
เออเออจำนั่นละ
บังไว้
อ้าว เอาแต่แด่แด่แด่เด้อ
เออ
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อแต่แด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 ่เด้อ หัว คือหัว
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนี่แหละ
เอาเฮ็ดท่าไหนก็ได้กับสิเป็นผู้บอกแต่แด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 ่แถดแถวเห็นที่บอกตะกี้
เออ
แถดแถวอีหนูกีดนะ
โอ้
เอาเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อแต่แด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 ่
เออ เงี้ยวเงี้ยล่ะ
ทำไมยังจะสียาวเฮีย
ผ่อนบ่เป็นน้องบ่เคยผ่อนทักอย่างนี้มา ให้น้องกี่มาหัดกันเนี่ย
เอาตึงตึงก็ได้เอาเด้อดังเด้อตึงตึงก็ได้เอามาแต่แด่ก็ได้
เงี้ยอยู่อะไรเงี้ย
เอาเด้อพร้อมกัน เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึงตึง
ตึงตึงเออ
ก็ด่าจะไม่แห้งเลยยัน เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึงตึงเออ แกมาไล่เด้อหวานเด้อ
โอ้ย
แม่
เมื่อยเมื่อย
บ่เคยเห็นนักเรียนเนาะ
ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะได้มาลัยมาก็ได้มาไล่มาจากพี่น้อง เอฟ ซี นะคะพี่น้องคะ พี่น้อง เอฟ ซี เอามาไล่มาให้นี่ลุยมาเพิ่มมา จะเป็นมาไล่เป็นมาไล่ออนไลน์ มาไล่บางออนไลน์แล้วอ่านนี่ลุยกับ อ่าบอดี้เฮดเป็นพ่วงนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็เป็นมาลัยหน้าเวทีนะคะอันพวกนี้เป็นที่บอกเป็นพ่วงนี่คือเป็นหน้าเวทีที่เป็นพ่วงกับหน้าเวทีกันแต่ว่าอ่ามีแม่แม่มีพี่พี่มี เอฟ ซี ที่เพิ่นเฮ็ดมาให้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
คุณหลายๆเด้อ ให้ได้ขึ้นไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
ดีป่ะแม่ดีป่ะ
รักษา
ฟันแม่บ่ให้อีกเด้อให้
แล้วแต่ลูกแล
เอ้
วให้แล้วก็พอใจละล่ะ
อ
หลายแล้วสุดก่อนก็ได้บักหลายหนึ่ง
แบ่งเลยเด้อ
ซื้อสู้ลูกซื้อเต่ากิน โอ้ยดีหลายดีคัก ไม่อั้นไม่ยัง
แม่อัน
ไหนเจ้ามาแล้วกัน
ยากแล้ว
เรากันระยะบาทเรากัน
สุดก่อนได้หมื่นห้า
โอ
โอ้ไม่ได้หลายเนาะ
้
หมื่นห้าหมื่นห้าพันกว่าพุ่นเด้อ
ไม่ได้ร้านขอเบิดหรอบ่
หมื่นห้าหรือหมื่นหกเฮ้อ ก็ให้ร้านไปเรื่องเนี่ยเงินใบเศร้านี่มือละสี่สิบ ไปสองคนก็มือละแปดสิบ
อวยพรให้พี่น้องแน่พวกเขาจะเอาติปมาให้พุ่น
อวยพร เอฟ ซี หลายๆให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้หาเงินหาทองมันหมาน โอ้ยแม่นั่น
ส่วนเขาจะมากินแกงเห็ดนะแม่
มาเด้อมากินแกงเห็ดห้วยจะกินเราบอกพวกไปหาย
อันนี้ตู้เย็นนะ <laughs>
เออกินแล้วเอาไปให้แล้ว
มื้อนั่น เออเพิ่นได้ลืมเก็บผักอันนั้นให้เพิ่น ลืมเก็บผักอันติ้วเพิ่นมีผักติ้วใส่บ่บุ
ปล่อยพ่อไหนเพิ่นแล้วสักก่อนจังนับ ปล่อยแล้วเราบอก
นับเงินอย่างเดียวได้ยายต้อม
ถ้าจะรับเงิน
เออ
แล้วยิ้มไม่ได้เลยเงิน
บ่เฮ็ดหยังละบานยืมกระตาผ่ามานับเงินละบุญได้เงิน
อยู่มากกับตาผา
ค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาให้มาลัยไม่ว่าจะเป็นพ่วงหรือหน้าเวทีหรือบอมาให้กำลังใจผู้ซื้อซื้อหรือบอให้ห้าบาทสิบบาทก็ ถือว่ามาให้กำลังใจก็ถือว่าขอบคุณมากๆนะคะคนที่บอมีมาไล่นะหายมาเบิง YouTube มาเบิงเพจมาเบิงอย่างซื่อๆกะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคน
คุณทุกทุกคนนะคะ
ที่มาเป็นกำลังใจและก็มาเป็นส่วนหนึ่งของ
ติดตามนิลุย
นิลุยชาแนลนะคะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะพี่น้องคะ
ชาแน ล ขอบคุณจากใจจริง
อ่าให้พี่น้องฮักแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างนิลุยแบบนี้ตลอดไปนะคะพี่น้องคะ
เอ็นดู
เดี๋ยวมืออื่นสิพาคุณยายพายเรือเก็บหมากบัวบ่
เหี่ยวเหี่ยวแต่เหี่ยวอยู่ดอกจังสิได้กิน
<laughs> สิพาคุณยายพายเรือเก็บหมากบัวมืออื่นอะไรอยู่บ่หมากบัว
ได้อยู่ นี่แล้ว
ได้กินหมากบัวอะไรได้พี่น้อง
เมื่อนั้นเมื่อนั้นพ่อใหญ่เราก็ได้เต็มกระจาด
เนี่ยพี่เล็ก หวานดีดี
ได้เก็บหมากบัวกินอะไรได้ข้างหลังเดี๋ยวมืออื่นสิพาคุณยายพายพายเรือเก็บหมากบัวให้พี่น้องเบิ่งนะคะโอเคพี่น้องคะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่องนิลุยชาแนลนิลุยชาแนลแฟนเพจ อ่าแล้วก็นิลุยต้อมน้อยแฟนเพจด้วยนะคะแล้วก็ อดเย้าแล้วก็ทุกๆช่องนะคะของทีมงานนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะลองเล่นดอกแก้วก่อนไปนะ
ดอกแค่ที่ไอ
อ่า
มีการหวานก็
บ๊ายบายค่ะ
ที่ไอบอกแค่ ดอกแค่ที่ไอบอกแค่อยากลองได้อยู่ บ่ได้ขาดจักเทื่อค่ะตาตำแก้ว